การถ่ายทำรายการหรือฉากดังกล่าวปฏิบัติตามมาตรการ Universal Prevention และมีมาตรการป้องกันความเสี่ยงสำหรับกลุ่มเสี่ยง 608 อย่างเคร่งครัด ถอดหน้ากากเฉพาะอยู่หน้าฉากเท่านั้น ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life
คือจริงๆนะภาพนี้มันเมื่อประมาณต้นปีนะนี่มันเลยกลางปีมาแล้วนะ
ใช่พี่6 เดือนแล้ว
ฟิตกว่าเดิมอีกนะ
เราจะไปทดสอบความฟิต
ได้หมดคุณจะอะไรคุณพีเคคุณได้หมดคุณจะทำอะไรกับผม
เตรียมใจไว้แล้วนะ
เทียบกับพลังบ้าพลังได้หมดเพราะลุงเนี่ยเวลาโชว์ร่างกายปั๊บแฮชแท็กลุงก็คือลุงรงค์บ้าพลัง
เตรียมตัวไว้แล้วนะ โอ้โห
โอ้โห
มาอีกแล้วป่านี่ 5แล้วนะเฮ้ยแข็งแรงจริงเว้ยเราจะนับ1
เบามากเลยอะ
ถึง 200นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency Bangkok Metro Network
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องจริง Night Flight ทุกวันเสาร์ 4 ทุ่มครึ่งทางช่อง 7 HD เรามีนัดกัน
พี่ลงสวัสดีพี่ลงแป๊บนึงนะ
อะไรครับ
มุกเนี้ย หลายอาทิตย์ก่อนนะในอีแจ็คเล่นไปแล้ว
รู้ครับเพราะว่าเคยดู on air ทางช่อง 7นี้เลย
ใช่ ใช่
แล้วก็โทรไปถามว่าไอ้แจ็คเดี๋ยวลุงจะไปเรื่องจริง Night Flight เนี่ยทำไงดีวะลุงเปิดแบบนี้เลยเปิดแบบที่ผมเปิดแล้วเรตติ้งดีที่สุด
เรื่องจริง Night Flight นะครับ คืนนี้นะครับพิเศษสุดๆนะครับ เพราะว่าค่ำคืนนี้เนี่ย
เดี๋ยวคุณแจ็ค
อะไรครับ
คุณรอพี่เปิดรายการก่อนแล้วพี่เชิญแจ็คเข้ามา
ไม่ได้เลยเพราะทีมงานเนี่ยพี่เสื้อขาวเนี่ยเขาบอกว่าให้ผมเนี่ยมาเป็นพิธีกรแทนพี่
เอางี้พี่ลองเอางี้ขออนุญาต
ครับ
ขอตาม feel เลยนะพี่ลองไปหลบตรงนู้นแล้วเดี๋ยวผมจะเรียกมา
เอา แล้วเมื่อกี้ไม่ใช้เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช้
ไปนู้นก่อนไปพี่ลองไปนู้นก่อนไปนู้นก่อน
อะไรวะ แต่ว่าเรตติ้งมันดีนะ
ไม่เป็นไรมันดีอยู่แล้วรายการอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
โอ้ตายแล้ว
คุณผู้ชมครับแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้นะถ้าคุณเป็นคอทีวีเนี่ยกดรีโมทไปช่องไหนเนี่ย
ออกตอนไหน
คุณ ทางนั้นตรงนู้นครับพี่ผมมุมไปนิดนึงอ่ะขวา
โอเค
กดรีโมทไปช่องไหนเนี่ยคุณจะเห็นหน้าเขาอย่างแน่นอนถึงแม้ตอนนี้เจ้าตัวจะรับงานน้อยลงนะแต่เชื่อว่าเวลากว่า 40 ปีในวงการผู้ชายคนนี้ไม่เคยจะห่างหายไปไหนยังคงมีงานอย่างต่อเนื่อง อะไรที่ทำ
ไม่ต้องถ่วงประกาศเลยประกาศชื่อเลยแล้วเราจะได้ออกมาแล้วเราร่วมเล่นกันนะเร็วๆเลย
พี่ลองขอแป๊บเดียวขอแป๊บเดียวแป๊บเดียวขออีก
อะไรวะ
กั้นหายใจแป๊บเดียว
เก๋อ
คำถามมีอยู่ว่าอะไรครับทำให้เขายังอยู่ยั่งยืนอยู่ทนมาถึงทุกวันนี้ต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนเลยเรื่องจริงในไลฟ์พร้อมยัง
เดี๋ยวเวลา
เนี่ยจะเข้าแล้ว
อะไรยาวๆเนี่ยเดี๋ยวไปคุยตรงนู้นอันนี้แบบประกาศเลยจตุรงค์โพธาราม
อันสุดท้าย
โอ้
เรื่องจริงในไลฟ์ขอต้อน
เก๋เอ้ย
แป๊บนึงเรื่องจริงในไลฟ์ขอต้อนรับนักแสดงตลกพิธีกรนักร้องเจ้าของธุรกิจที่ฟิตที่สุดจตุรงค์โพธาราม
สวัสดีครับ
เข้าใจความอลังการของรายการไหม
วันนี้เลยอลังการแล้ว
เวลาที่ปูแบบนี้
อ๋อ
มันจะมีความต้องการเนาะ
มันจะทำให้แขกรับเชิญดูดีขึ้น
แล้วคนดูอยากจะดูมากยิ่งขึ้นไม่ใช่ยังไม่ได้พูดชื่อแล้วมาสะกิดไหล่ไม่ใช่อย่างนั้น
โอเค
เอาอย่างนี้เมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นพิธีกรถูกต้องนักร้องถูกต้องเจ้าของธุรกิจถูกต้องครูลงถูกต้องนะ
ครับ ครับ ครับ
ฟิตที่สุดถูกต้องไหม
ตอนนี้ชั่วโมงนี้ไม่มีใครฟิตเท่าลุงอีกแล้วในรุ่นเดียวกัน อายุเท่ากันนี่ท้าทั้งประเทศ
เอาอย่างนี้ถ้าอยากจะรู้ว่าผู้ชายคนนี้ไอดอลผมเนี่ยเขาฟิตขนาดไหนและชีวิตดีขนาดไหนเอางี้ไปฟังคุยกันเนี่ยเชิญพี่ลงครับ
เดี๋ยววันนี้มีการทดสอบว่าพลังพลังอะไรมีไหมยกเก้าอี้ยกอะไรเงี้ยแบกเบิกข้าวสารอะไรมีไหมเอาได้หมดก็บอกแล้วพี่เก๋จัดมาลุงจัดให้
ไหวเปล่า ถ้าล้มตายตรงนี้ผมไม่มีผมไม่เกี่ยวนะ
เอาตายให้มันตายไปเลยมันจะได้มีชื่อเสียงโด่งดัง
เชิญครับ
ไอ้เฟิร์นจะได้มีพ่อตายคารายการ
โอเค ไปเถอะไปเถอะ ต้องบอกผู้ชมและพี่ลงอย่างนี้นะครับว่าคืนนี้เราจะคุยกันแบบสบายที่สุดเอาให้พี่ลงของเราเนี่ยผ่อนคลายที่สุดเป็นตัวเองมากที่สุดเพราะว่า40 กว่าปีในวงการน่ะพี่ไปมาหมดทุกรายการแล้ว
เอาแบบผ่อนคลายสบายๆยังไงก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ครับพี่
นั่งเก่งต้องนานแน่
โอ้โห เอาได้นะเอาอย่างนี้ก็ได้เอาอย่างนี้ก็ได้ไม่เอาขาลงดีกว่าขาลง
ไม่ถนัด ไม่ถนัดว่ะเดี๋ยวไม่ได้อย่างนี้ว่ะ
เอายังไงโอเคอย่างนี้ก็ได้พี่เอาอย่างนี้ ผมถามพี่ก่อน
ไม่ได้เว้ย
คืนนี้ พูดอันนี้พูดจริง
เอาอ่ะ
เรื่องจริงนะไลฟ์แต่ผมมอบให้พี่เลย
ได้
อยากให้รายการออกมาแบบไหน
เอาแบบสบายๆคนดูไม่ซีเรียสคนดูไม่เครียดไม่มานั่งร้องไห้ ไม่เอาดราม่า
ไม่มี
ไม่มีไม่ต้องซับน้ำตา
ไม่มี ไม่มี
พูดถึงลูกน้ำตาไหลอย่างเงี้ยพูดถึงแม่ชีวิตนี่อะไรไม่เอา
ไม่มี ไม่มีฟิตแบบภาพข้างหลังได้ไหม
อะไร
ฟิตแบบภาพนี้ได้ไหม ให้คนดูของเราดูเสร็จปั๊บฟิตกว่านี้ได้ไหม
คือจริงๆนะภาพนี้มันเมื่อประมาณต้นปีนะนี่มันเลยกลางปีมาแล้วนะ
ใช่พี่6 เดือนแล้ว
ฟิตกว่าเดิมอีกนะ
โอ้โห
คือถ้าถามว่าจริงๆนี่ใหญ่กว่าตอนนี้อีกนะเนี่ย
อะไรใหญ่
กล้าม
ครับผม
คือได้อะทรงได้กว่าเดิม ทรงเหนือกว่าพีเค
อยากจะให้ทุกคนดูพี่ชายของเราเป็นต้นแบบไว้นะว่าไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่คุณยังสามารถกลับมาฟิตได้เอาอย่างนี้แต่เรื่องราวชีวิตพี่เนี่ยจะบอกว่าจะทำเป็นละครก็ได้นะอย่างเรื่องที่เป็นจุดเริ่มต้นของเราทั้งหมดเนี่ยซึ่งมันมีผลกับพี่มาถึงทุกวันเนี้ย
ใช่
อันนี้ผมไม่เคยรู้ผมสัมภาษณ์พี่มาหลายรายการแล้ว
ครับ
อันนี้ผมอยากรู้บอกตรงๆด้วยนะ
อืม
พี่เสียความบริสุทธิ์กี่ขวบ อ้าวก็บอกไม่ให้ร้องไห้บอกให้เลย
คำถามมันน่าเข้าดราม่าเลย คำถามน่าเข้าดราม่า
เสียกี่ขวบกี่ขวบ
19
ตอนนั้นเป็นยังไงที่ไหน
ตอนนั้นก็โรงแรมไงก็โรงแรมใครจะบ้าจะไปเสียตัวในกลางป่า
ก็จะไม่รักกันอะไรยังไงกับใครเป็นเพื่อนที่โรงเรียนหรือยังไง
อ๋อไม่ใช่ เป็นครูสอนเต้นเข้าวงการครั้งแรกเป็นเรื่องที่ เล่ามาเยอะแล้วแหละแต่ว่าทุกคนก็รู้ซะส่วนใหญ่อะ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่อง ในยุคนั้นที่เราต้องยอม เราไม่ใช่เกย์ไม่ใช่กระเทยไม่ใช่อะไรแต่ว่าเรามันแหมถ้าเกิดสมมติเราไม่ยอมเงี้ยเราก็ต้องกลับมาอยู่บ้านนอก
ป้าเดี๋ยวขอโทษ
อะ
เมื่อกี้ทีมงานเพิ่งบอกสคริปต์ว่า ครั้งแรกที่เสียบริสุทธิ์กับผู้ชายเหรอ ไม่อันนี้พิธีกรไม่รู้ก็เมื่อกี้นั่งอ่านสคริปต์อยู่จริงเหรอ
เสียให้ผู้ชาย คือตอนนั้นน่ะไปอยู่วงดนตรีเราเป็นคนบ้านนอกไม่มีใครรู้จักในกรุงเทพเลยเราก็มาอยากจะเป็นตลกเป็น
อืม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 
อะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามามันก็เป็นวงดนตรีลูกทุ่งสมัยก่อนเนี่ยครูสอนเต้นเขาก็พาไปแล้วก็พาไปยังไงก็ไม่รู้แล้วเขาก็บอกว่าต้องยอมเขาถ้าไม่ยอมเขาครั้งเดียวพอครั้งเดียวพอแล้วได้อยู่วงดนตรีได้มีค่าตัวได้มีเงินอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ก็โอเค
ก็โอเค
รู้จักมา20 ปีอันจริงป่าไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยนี่เป็นครั้งแรก
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องไม่น่าเล่าหรอกแต่ว่ามันคือเรื่องจริง
แต่มันคือประสบการณ์ชีวิต
ใช่มันคือเรื่องจริง ที่เราอะเคยประสบมาหลายคนอาจจะเคยแบบเราเนี่ยทั้งที่เป็นผู้ชายแมนๆเงี้ย
แต่ไม่กล้าพูด ใช่แต่ไม่กล้าพูด
แต่ไม่กล้าพูด
แต่พอหลังจากนั้นปั๊บน่ะน่าจะถือว่าเป็นการที่เป็นจุดเปลี่ยนก็ว่าได้เพราะหลังจากนั้นก็คือกลายเป็นตลกดาวรุ่งไฟแรงที่ดังมากๆช่วงนั้นคืองานเยอะเงินเยอะ หญิงก็เยอะจริงไหม
ช่วงที่เป็นพีคๆเลยนะ
โอ้โหเสียงหล่อมาเลย
คือเล่นตลกในคาเฟ่เนี่ยนะ
ครับ
งานเนี่ยนะ8 ที่ 9 ที่ต่อ1 คืน แต่มันก็เป็นตลกที่ไม่มีชื่อเสียงนะแต่ว่ารายได้ก็เอาอย่างนี้ดีกว่าซื้อรถซื้อบ้านได้ตั้งแต่ยังไม่มีชื่อเสียงยังไม่ได้ออกทีวีอ่ะ
เงินสด
ใช่ใช่ใช่ แล้ววันหนึ่งอ่ะจะมีรายได้ค่าตัวเนี่ยประมาณ 4,000 5,000 6,000 บางวันก็เป็นหมื่นในยุคเมื่อเกือบ40 ปีที่แล้ว
ซึ่งเยอะมากนะพี่
ซึ่งเยอะมากโอ้ตอนนั้นโอ้โห เลิกงานไม่กลับบ้านอ่ะ
เอาก็อันนี้ทีมงานบอกเลยว่างานเยอะเงินเยอะสาวเยอะจริงไหมตอนนั้น
ใช่ ก็มันสมัยก่อนมันจะเป็นเบอร์โทรไงเราก็มันจะมีสมุดจดมุกเราก็เขียนเบอร์โทรอยู่ในสมุดจดมุกซึ่งเมียไม่รู้เรื่องหรอกแม่เฟิร์นอ่ะไม่รู้เรื่องหรอกเราก็ เบอร์
เดี๋ยวแล้วทุกวันนี้เล่าได้ไหม
ฮะ ได้
โอเคโอเคโอเค
ไม่เป็นไรโอ้ยเขาประจนภัยมาเยอะ
โอเคครับงั้นเราต่อเลยพี่
เบอร์นู้นนักร้องคนนี้เบอร์นี้แต่ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงคืนนะ เราไม่เคยเจอกับผู้หญิงกลางวันสาวห้างอะไรที่มันเป็นนักเรียนเราไม่เคยเจอเลย
คนทำงานธุรกิจไม่มี
ไม่เคยเจอเลยไม่เคยเจอทำงานบริษัทไม่เคยเจอเลยเจอแต่นักร้อง คาเฟ่
อืม
แล้วก็เบอร์โทรแล้วก็เลิกงานปั๊บอะคนนี้วันนี้คนไหนวะ
อืมอืม
คนนี้โทรไม่ว่างไม่ว่างคนนี้โทรไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยสมมติโทรมาเจ้าห้าเจ้าแล้วไม่มีใครว่างเลยกลับบ้าน
อืม พี่ลงแล้วอย่างนี้คือ จบทุกคนไหม
ก็บางคนก็ไม่จบบางคนก็ไม่ใช่ว่าเขาจะมาปรารถนาอะไรในตัวมากมาย
เอ้าแล้วเขาให้เบอร์มันทำไมอ่ะ
เอาเขาก็ให้เหมือนเขาชอบการแสดงตลกไม่ได้ชอบที่จะมีเพศสัมพันธ์กับเรา
เอาแค่นั้น <laughs>
เขาชอบว่าเราเล่นดีเราเล่นตลกน่ารักเป็นกระเทย
เอาอย่างนี้เอาแค่ตอนสมัยนู้นก่อนเฟิร์นโตนะ 100% จบกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โหก็เกิน 50% อ่ะ
เหรอ ไม่เหนื่อยเหรอ
ไม่เหนื่อยนะเพราะว่าเราไม่ได้ คืนหนึ่งเราไม่ได้ 4-5 คนคืนหนึ่งก็แค่คนเดียว อย่าว่าลุงนะเพราะลุงเนี่ยพูดถึงเมื่ออดีตนะ
ป่าแล้ว อันนี้คืออดีตไอ้ต้องบอกก่อนว่าอดีตกี่ปีแล้วนะครับ
อดีต โอ้โหเกือบ40 ปีแล้วอ่ะ
เกือบ 40 ปีเพราะฉะนั้นถ้าคุณยังเกิดไม่ได้40 ปีไม่ต้องมาว่า
30-40 ปีอ่ะ
นี่คือปรมาจารย์ตอนนั้นนอนกี่โมงตื่นกี่โมง
ก็บางถ้าเกิดสมมุติว่าวันไหนที่ได้เจออะไรอย่างเงี้ยก็กลับบ้าน8 โมงเช้าอ่ะ แดดส่องอะขับรถกลับบ้านเนี่ยเมียก็นั่งเงี้ย ไม่พูดไม่จาแต่เมียเป็นคนเมียที่เรายอมแพ้เขาที่แม่เฟิร์นนะที่เราทุกวันนี้เราอยู่กับเขาแล้วก็เขาทุกวันนี้อยากได้อะไรได้หมดเพราะว่าเขาเป็นคนแบบนี้ไงเขาเป็นคนแบบนี้ แต่ผมรู้เขาคิดอะไร
เดี๋ยวก่อนหน้านี้คือหน้าแบบโอเคเธอกลับบ้านหรือโอเคยอมทน
ห น้าคือไม่พูดไงหน้าไม่พูดแต่ถ้าถามเราเราก็จะต้องตอบว่าหน้ากวนส้นตีนมาก <laughs> เข้าใจไหมหน้ามันอย่างเงี้ยหน้ามันอย่างเงี้ย
พี่หลง
อยู่อย่างเงี้ย
เขาเคยจับได้ไหม
โอ้ยเพียบ
ตลอดเหรอ
ตอนยุคไอ้เฟิร์นเด็กๆเนี่ยเขา เคยยังขี่มอเตอร์ไซค์เปิดตามม่านโรงแรมอ่ะ
เอาเดี๋ยวก่อนงั้นแสดงเขาก็หวงสิ
เขาก็หวงแต่บางครั้งเขาก็ไม่รู้จะพูดยังไงไง
เพราะมันเยอะ
ในยุคไหนน่ะมันยุคนั้นน่ะแต่ว่าหลังๆมาเราเลิกเลยนะเรื่องแบบนี้เราไม่เอาเลย
อะไรทำให้พี่เลิกเจ้าชู้
เรา เลิกมาเกือบ20 ปีแล้วที่ไม่เอาเลยเรื่องแบบนี้เรื่องแบบตัดไปเลยแบบว่าหมดเลยเพราะว่าลูกอ่ะเริ่มโตเป็นสาว ไอ้คนเล็กก็คลอดมาแล้วเราก็เฮ้ยถ้าเราทำอะไรลงไปไม่ดีในยุคที่มันเดี๋ยวนี้มันมีภาพถ่ายก่อนโซเชียลเนี่ยมันยังมีภาพโทรศัพท์อยู่นะ
ใช่พี่
มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาลูกเราจะเอาหน้าไว้ไหนวะ
อ๋อเหรอ
กลัวเรื่องนี้มากที่สุดก็เลย ไม่เอาดีกว่า
ก็เลยตัด
พอเลยจบ แต่ว่าแก่ด้วยเบื่ออารมณ์ทางเพศ <laughs> คือไม่เบื่อไม่มีอารมณ์อ่ะ
มันถึงจุดหนึ่งแล้วอันนี้เข้าใจเฟิร์นอะผมสนิทเพราะทำพิธีกรด้วยคนเล็กพี่ชื่ออะไรนะ
ใช่ แฟรงก์เฟิร์ต
ได้ข่าวว่าแฟรงก์เฟิร์ตนี่คือเรียนเก่ง
ก็เรียนพอได้อ่ะก็พูดภาษาอังกฤษได้อ่ะ
ความฉลาดได้พ่อหรือแม่
ความฉลาดก็ไม่ได้ใครเลยเพราะดูแล้วว่าเขาไม่ฉลาดเลย เขาไม่ใช่เขาคนเด็กเรียนเด็กเรียนเก่งไม่ใช่ว่าจะฉลาดนะหรือจากแบบนู่นนี่นั่นไม่แม้นะเขาจะอยู่วันๆเขาจะอยู่ในห้องนิ่งๆเอาข้าวไปให้เขากินหรืออะไรถึงเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์สต้องออกกำลังกายนะเฟิร์สนะครับได้เขาไม่มีมาเล่นนู่นเล่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
เอ้า เอ้าเหรอ
เขาไม่มีมาไร้สาระอะไรอย่างเงี้ย
ป่าเป็นลูกสองคนใช่ไหม
ใช่
พูดถึงเฟิร์นหน่อย
อืม
ซึ่ง คุณผู้ชมครับเฟิร์นกับผมเนี่ยทำพิธีกรด้วยกันมาหลายต่อหลายครั้งมากป๋าจะบอกว่าส่วนตัวลูกป๋าเก่งมากเลยนะเป็นพิธีกรที่ ตั้งใจฟัง
ขอบคุณครับ
มากกว่าพูด
เราไม่เคยไปสั่งสอนเขาเราไม่เคยไปแนะแนวเขาเราไม่เคยบอกเฟิร์นจะต้องเป็นอย่างนี้เฟิร์นจะต้องเป็นเราเคยเหมือนกันแต่เขาบอกว่าป้าไม่ต้องยุ่งกับเขาหรอก
อืม อืม
เขารู้อะไรเงี้ย
อืม
ป้าไม่ต้องบอกอ้าวมุกนี้มันต้องเป็นอย่างนี้นะป้าเอาตัวให้รอดก่อนเถอะ
<laughs> เพราะเวลาผมนั่งทำพิธีกรกับเขาอะเราด้วยความเราเป็นรุ่นพี่อะเราชอบฟังเขาฟังว่าเขาคิดยังไงเขาสามารถงับไหมหรือเสียบช่องเวลาที่แขกพูดได้ไหมเขาเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างนี้ตลอดแล้วข้อความตัวเองใส่เข้าไปซึ่งผมว่าเขาได้ป๋า
ใช่
เขาได้พี่ลงมาเยอะ
ก็ภูมิใจดีใจ
โดยที่ไม่ได้สอน
ไม่ได้สอนเลยไม่ได้สอนเลยสอนไม่ได้
เคยชมไหม
ไม่เคยชมเลย
เอ้า
ไม่รู้จะไปชมทำไมอะเขาลูกเราอะเราจะไปชมให้เขาเหลิงอะไรเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
พอชมเขาก็ไม่รับคำชมเราหรอก
เคยชมลูกคนอื่นไหม
ก็ชมใครเก่งก็ชมอะแต่
ทำไมไม่ชมเฟิร์น
ชมเขาไม่รับอะเขาไม่โถป้าไม่ต้องมาพูดหรอกป้ากินกินไปป้ามันจะมานั่นเลย เขาเป็นคนอย่างนี้
งั้นสมมุติคืนวันเสาร์แบบนี้เขาไม่มีอะไรทำนั่งดูเนี่ยนั่งดูสัมภาษณ์ป๋าก็อยู่นะ อยากจะบอกอะไรเขา
ก็บอกว่าลูกจ๋า ลูกจ๋า พ่อดีใจมากที่ลูกเกิดมาเป็นลูกของพ่อแล้วลูกก็เก่งแล้วลูกก็มีความรู้สึกว่าลูกทำงานในแขนงที่ลูกทำงานได้ดีมากๆพ่อแอบภูมิใจพ่อเนี่ยถ้าไม่มีเฟิร์นพ่อก็อาจจะเป็นตลกไก่กาไปเรื่อยๆอาจจะมีงานอยู่ตลอดนั่นแหละแต่ว่าไม่มีสิ่งที่ทำให้เชิดชูพ่อนอกจากเฟิร์นเท่านั้นที่มันเชิดชูพ่อให้พ่อดูดีขึ้น รักลูกมาก
เรื่องจริง Night Life